สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงฟุตบอลไทยลีกหนึ่งหลังฟีฟ่าเดย์นะครับ ก็จะคิกออฟกันในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวแอดแจ้ง หมายกำหนดการ แข่งขันกัน ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็จะได้ รอรุ้นไปด้วยกันนะครับผมอ่าก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้นะครับ ผ่านไปผ่านมา เห็นคลิปแอดแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็วันที่ สิบสอง ตรงกับวันพฤหัสนะครับ สิบสอง กันยายน ตรงกับวันพฤหัสเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ เริ่มคู่แรกเลยครับ การท่าเรือนะครับต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โห ศึก ยักษ์ชนยักษ์เลยครับอย่างเงี้ยอ่าจ่าฝูงเจอกับรองจ่าฝูงก็แย่ง แย่งพื้นที่ขึ้นที่หนึ่งกันนะครับผมอ่าพลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงนะครับ แฟนบอลท่าเรือเต็มพิกัดแน่นอนนะครับผมที่แพทสเตเดียม คู่ที่สองนะครับ จะข้ามมาวันเสาร์เลยครับ วันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นครปฐม นครปฐมยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ สิงห์ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็สถานการณ์ก็ย่ำแย่นะครับของเชียงรายนะครับ เก็บได้หนึ่งคะแนนในแมตช์ล่าสุดนะครับ ก็ค่อนข้างจะต้องดิ้นรนพอสมควรนะครับ อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง อันนี้ไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดซึ่ง ผลงานก็ กำกำกึ่งกึ่งพอๆกับเชียงรายนะครับ อยู่รองบ๊วยนะครับ มีอยู่สามแต้มนะครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง อันดับที่ สิบสี่ คือเชียงรายนะครับแอดเอาตาราง ตารางคะแนนไว้อยู่หลังคลิปนี้แหละฮะ หลังคลิปนี้ cover ด้วยตีหนึ่งนาทีก็เลื่อนๆไปดูได้เลยครับ คู่ที่สามนะครับ สวาทแคทนะครับ นครราชสีมา เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับของโค้ชแบนนะครับ ตรงกับเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ ตรงกับวันเสาร์นะครับ ก็สถานการณ์ของ นครราชสีมาเนี่ยก็หล่นลงมาน้อยหนึ่งนะครับ ก็เสมอรวดสามนัดนะครับทำแต้มหล่นหายไปพอสมควรนะครับ ก็ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยครับ หลังจากที่ขึ้นมาจากจากไทยลีกสองนะครับ ก็สุดยอดแล้วครับ หวังว่าจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ อยู่ลำดับที่ห้าของตารางนะครับ แข่งห้าชนะสองเสมอสามมีอยู่เก้าแต้มนะครับ ถ้าเทียบกับแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่สามนะครับแบงคอกยูไนเต็ดแข่งห้า ชนะสาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สิบแต้มนะครับเป็นรองการท่าเรือและ และบุรีรัมย์อยู่นะครับอ่า เดี๋ยววัน ทูบอลไทยสองถ่ายทอดนะครับเนี่ยแอดก็ลืมลืมบอกแต่ไม่เป็นไรครับแอดแปะไว้ไว้แล้ว คู่ที่สี่นะครับตรงกับเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันเสาร์เช่นเดียวกันนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะนะครับ บี จี ปทุมเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาในแมตช์นี้นะน่าจะเก็บแต้มสามแต้มได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อยู่ลำดับที่สี่ของตารางนะครับ บี จี ปทุมเนี่ยแข่งห้าชนะสามแพ้สองนะมีอยู่เก้าแต้มนะครับ ถ้าเทียบกับหนองบัวพิชยะนี่อยู่ลำดับที่สิบสองนะครับที่สิบสองของตารางนะมีห้าแต้มนะครับแข่งห้าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับมีอยู่ห้าแต้ม ดังนั้นก็ ก็งานเบานะครับ บี จี ถ้าเทียบเทียบพูดตามตามน้ำหนักนะครับก็งานเบานะน่าจะเก็บสามแต้มใน ในถิ่นคลองสี่สเตเดียมหรือบางกอกกล๊าสสเตเดียมนี้ได้ออกไปได้นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดทันเดอร์โดมต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับ เมืองทองแหมแมตช์ที่แล้วเสมอหนองหนองบัวมาไม่ไม่ปังครับไม่ปังครับ เสมอแบบ no score มาด้วย อ่าผลงานอยู่อันดับที่หกของตารางนะครับเมืองทองเนี่ยแข่งห้าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งมีแปดแต้มครับตามหลังนครราชสีมาสวาทแคทอยู่หนึ่งแต้มนะครับ นัดเปิดสนามก็ไปแพ้สวาทแคทนั่นแหละฮะก็น่าเสียดาย ก็ต้อนรับการมาเยือน ของ ของสุโขทัยนะสุโขทัยดูอันดับของสุโขทัยก็ ยังอยู่ในโซนท้ายตารางครับมีสี่แต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบสามครับเป็นรองหนองบัวพิชยะอยู่หนึ่งแต้มนะครับแข่งห้าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับอืมอยู่ในโซนตารางแต่เมื่อเจอกันแล้วแอดคิดว่า ไม่ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายนะครับที่จะเอาชนะสุโขทัยได้ อ่าฮะวันที่ห้าวันอาทิตย์ที่สิบห้านะครับเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ทูบอลไทยหนึ่งถ่ายทอดมีครับตอบอยู่ตรงตรงนี้ครับผม คู่ต่อไปนะครับตรงกับเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ วันอาทิตย์ที่สิบห้าเช่นกันนะครับอุทัยธานี เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี นะครับ อุทัยธานี อุทัยธานีอยู่กลางตารางครับอยู่ลำดับที่แปดนะครับแข่งห้าชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งมีอยู่หกแต้มนะครับ ผลงานดีนะครับเนี่ย ส่วนระยองก็โอ้โหชัยยอยนะครับก็ห้าแต้มนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นทีมมาจากไทยลีกสอง ทำได้ ลำดับที่สิบเอ็ดก็ถือว่ายังยังมีลุ้นที่ที่จะ ขึ้น ขึ้นไปในโซนกลางตารางถึงหัวตารางได้นะครับแข่งห้าชนะหนึ่งเสมอสองมีอยู่ห้าแต้มนะครับเป็นรองลำพูนวอริเออร์แล้วก็ ราชบุรี เอฟ ซี อยู่นะครับด้วยจำนวนประตูลูกได้เสียนะครับนี่คือ ระยอง เอฟ ซี พีทีประจวบนะครับของพี่เตี้ยนะครับแน่ขวัญใจแอดเลยพี่เตี้ยเนี่ยพีทีประจวบอ่าพีทีประจวบต้อนรับการมาเยือนของ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะตรงกับวันอาทิตย์เช่นกันนะครับ อันดับของ พี ที ประจวบเนี่ยอยู่ลำดับที่เจ็ดนะครับมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับแข่งห้าชนะสองเสมอหนึ่ง แพ้สองมีอยู่เจ็ดแต้มนะแมตช์ล่าสุดนี้เป็นเสมอมานะครับเสมอ เสมอเชียงรายมานะครับ ก็ทำให้ ขอนแก่นนะครับ อ่าเป็นงานยากของขอนแก่นแอดเชื่ออย่างนั้นเลยครับว่าเป็นงานยากของขอนแก่นว่าข่าวนี้ก็โอ้โหต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ดังนั้น ก็ไปเยือนประจวบ น่าจะ ประจวบน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับผมอ่า ทรูบอลไทยสามถ่ายทอดนะครับคู่สุดท้ายเราตรงกับวันจันทร์นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงวันที่สิบหกกันยายนนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี แหมพูดถึงลำพูนวอริเออร์นะโอ้โห ทิ้งเอาแต้มทิ้งทิ้งขว้างขว้างไปเรื่อยเปื่อยครับจริงๆแอดก็เติบโตครอบครัวแอดก็เติบโตมาจากลำพูนนะก็ก็เลยกลายเป็นแฟนบอลลำพูนไปโดยอัตโนมัติไปอยู่ที่ไหนแอดจะลืมลำพูนไม่ได้เลยนะครับจุดเริ่มต้นของชีวิตของแอดอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่ลำพูนนี่ครับ ลำพูนวอริเออร์เนี่ยแมตช์ล่าสุดเนี่ยแหมไปแพ้ ให้กับแบงคอกยูไนเต็ดสามประตูต่อสองแบบแบบจวนเจียนมากเลยแบบน่าจะเสมอนะครับตีเสมอได้แล้วนาทีที่แปดสิบหกนาทีที่แปดสิบเก้า โดนแบงคอกยูไนเต็ดยิงยิงแซงหน้าตาเฉยเลยอย่างเงี้ยก็เลย ทำแต้มหลุดมือไปอีกแล้วนะครับต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี นะครับพูดถึงลำพูนอันดับลำพูนเนี่ยอยู่อันดับที่สิบของตารางครับมีห้าแต้มนะครับผมแข่งหนึ่งแข่งห้าชนะหนึ่ง เสมอสองแพ้สองแหมไอ้ตรงแพ้ก็ไม่ว่าอะไรครับไอ้ตรงไอ้โทษที ไอ้ตรงแพ้ก็ก็น่าเสียดายครับตรงแพ้ก็น่าเสียดายไอ้ตรงเสมอนี่ก็น่าเสียดายเพราะว่าน่าจะชนะนะครับแล้วก็เป็นซะอย่างนั้นนะนำนำหนองบัวไป สามศูนย์ ก็โดนตีเสมอเนี่ย ตีเสมอแบงคอกได้ สองสอง ก็โดนยิงนำแพ้ไปอีกนี่คือลำพูนนะครับมีอยู่ห้าแต้มเป็นกำลังใจช่วยนะครับแหมแอดดู ถ้าถ้าดูไทยลีกหนึ่งเนี่ยแอดจะ ข้ามช่วงไม่ได้เลยก็ตรงลำพูนวอริเออร์นี่แหละฮะ ก็อยู่อันดับที่สิบนะครับผม ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ราชบุรี เอฟ ซี นะครับราชบุรี เอฟ ซี เนี่ยอยู่อันดับที่เก้าครับเหนือลำพูนด้วยประตูลูกได้เสียอยู่หนึ่งลูกนะครับ มีห้าแต้มเท่ากันนะครับแข่งห้าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับห้าแต้มนะครับเป็นรองอุทัยธานีอยู่หนึ่งแต้มนะครับผม ครับนี่คือทั้งหมดนะครับของ ของโปรแกรมหลังฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่สิบสองถึงวันที่สิบหกนะติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผม ก็อันดับดาวซันโวแล้วก็ อันดับตารางคะแนนจะอยู่ท้ายคลิปนะครับอยู่ท้ายคลิปที่สองแล้วก็ที่สาม ก็สามารถติดตามรับชม กันได้เลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ